ครับสวัสดีครับตอนนี้มาทาง บริเวณอำเภอลองนะครับ ทางยากครับ ทาง เขากำลังปรับถนนใหม่นะครับ อำเภอลองครับ อยู่บนเขาเนี่ยครับ เหมือน กำลังจะ ทำใหม่ แสดงว่า มันเละเนาะ แล้วก็เพิ่นฝนตกด้วย เลยมันเชิงแบบเละๆดีนะฝนไม่ตกมันเหือดหายไป ทางไฟนั้นก็ค่อยๆมาแล้วครับ กระพริบกระพริบอันนี้ก็ อันตราย เพราะว่ามันเป็นลูกรัง นะ อันนี้อยู่บริเวณอำเภอลองบนยอดเขาอำเภอลองจังหวัดแพร่ 15 พฤศจิกายน68นะครับ ทำทางอยู่นะครับ ขวามือก็ มีรถจอดพักนะ โอเค ก็ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ เขาบอกเขามีปลาไหลขายข้างทาง แสดงว่า ปลาไหล เขาเลี้ยงปลาไหลนะปลาไหลนา นี่ครับปลาไหลเต็มเลยครับ โอ้แถวนี้ก็ขายปลาไหล ซ้ายมือเป็นหุบเขานะครับขวามือหุบเขา อยู่ บนยอดเขาตอนนี้ก็ดีหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ชำรุดนะครับซ้ายมือขวามือชำรุด นะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขึ้นขึ้นลงลง ทางชำรุดกำลังซ่อม เจอขึ้นเขา โอ้ทางแยกครับ แย่มาก อันตราย ไปเรื่อยๆครับ